สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปวิดีโอแรกของซูจังนะคะ วันนี้ซูจังจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับอินเวอร์เตอร์ อินเวอร์เตอร์คืออะไร เรามาทำความรู้จักกันเถอะ いきましょう อินเวอร์เตอร์หรือที่เรียกย่อๆว่า VSD คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สำหรับควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์ตามที่เราต้องการ ซึ่งเราจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้อินเวอร์เตอร์อยู่รอบๆตัวเรา เช่น แอร์ เครื่องซักผ้า รถไฟฟ้า หรือแม้แต่สายพานลำเลียงกระเป๋าเดินทางตามสนามบินเป็นต้น ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอินเวอร์เตอร์อยู่รอบๆตัวเรามากมาย ซึ่งพูดง่ายๆว่าอินเวอร์เตอร์คืออุปกรณ์ที่สามารถควบคุมความเร็วรอบของการหมุนมอเตอร์ได้อย่างอิสระนั่นเอง งั้นเรามาทำความรู้จักประโยชน์ของอินเวอร์เตอร์กันดีกว่า 1. สามารถเปลี่ยนความเร็วรอบของมอเตอร์ได้อย่างอิสระ 2. ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากสุดถึง 30% หากนึกภาพไม่ออกลองดูกราฟตัวอย่างเครื่องปรับอากาศที่ใช้และไม่ใช้อินเวอร์เตอร์ สังเกตได้ว่าเครื่องปรับอากาศที่ไม่ใช้ระบบอินเวอร์เตอร์จะตัดการทำงานแล้วเริ่มการทำงานใหม่อีกครั้งเมื่ออุณหภูมิไม่ได้ตามที่กำหนด ทำให้ต้องจ่ายไฟฟ้าให้กับคอมเพรสเซอร์ทำงานอีกครั้งโดยเป็นการทำงานแบบ 100% ส่วนเครื่องปรับอากาศที่ใช้ระบบอินเวอร์เตอร์ คอมเพรสเซอร์จะทำงานตลอดเวลาเมื่ออุณหภูมิได้ที่ แต่ความเร็วรอบของคอมเพรสเซอร์จะลดลงและรักษาสมดุลความเร็วรอบไว้ ทำให้ประหยัดไฟนั่นเองค่ะ 3. จากการที่สามารถเปลี่ยนความเร็วรอบของมอเตอร์ได้อย่างอิสระ จึงส่งผลให้ประสิทธิภาพการผลิตเพิ่มมากขึ้น 4. ระบบอินเวอร์เตอร์สามารถช่วยลดการกระชากของกระแสไฟฟ้าขณะที่มอเตอร์เริ่มทำงาน จึงส่งผลให้ยืดอายุการใช้งานของมอเตอร์ได้ยาวนานมากขึ้น เราจะยกตัวอย่างงานด้านการผลิตในอุตสาหกรรม จะเปรียบเทียบการทำงานระหว่างมีอินเวอร์เตอร์กับไม่มีอินเวอร์เตอร์ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการใช้อินเวอร์เตอร์กับพัดลมดูดอากาศกันนะคะ อินเวอร์เตอร์ที่เราเลือกใช้วันนี้จะเป็น FR Series นะคะ อินเวอร์เตอร์ซีรีส์นี้มีฟังก์ชันประหยัดพลังงานหลากหลาย แล้วยังมีฟังก์ชันที่เหมาะสมกับพัดลมดูดอากาศและปั๊มน้ำในโรงงานอุตสาหกรรมด้วยค่ะ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศที่ไม่มีอินเวอร์เตอร์ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศที่มีอินเวอร์เตอร์ โดยทางเราจะเปิดพัดลมดูดอากาศทั้งสองฝั่งพร้อมกันเพื่อดูการทำงานของลูกบอลค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นการทำงานของอินเวอร์เตอร์ ซึ่งจะค่อยๆเพิ่มความเร็วของมอเตอร์ขึ้นไป จากในวิดีโอคลิปจะเห็นได้ว่าแรงลมที่กระทำกับลูกบอลแตกต่างกันอย่างชัดเจน ฝั่งซ้ายคือฝั่งที่ไม่มีอินเวอร์เตอร์ แรงลมจะมาไม่เท่ากันและไม่สม่ำเสมอ ฝั่งขวาคือฝั่งที่มีอินเวอร์เตอร์ แรงลมจะมาเท่ากันและสม่ำเสมอตลอด สำหรับการทดลองพัดลมดูดอากาศที่มีอินเวอร์เตอร์และไม่มีอินเวอร์เตอร์ มีผลอย่างไรกับลูกบอล มีติดตั้งอยู่ที่ Suzuden FA VR Line นะคะ ลองเข้าไปเยี่ยมชมกันได้ค่ะ บริษัท Suzuden อินดัสเทรียลไทยแลนด์จำกัด เราเป็นผู้ให้บริการระบบไฟฟ้าและระบบอัตโนมัติในโรงงาน ไม่ว่าจะเป็น IoT Robot อันดง SCADA Conveyor AGV และเทคโนโลยีอื่น ๆ ท่านสามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมของเราได้ที่ line @suzuden.th Facebook Fanpage YouTube เว็บไซต์ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะありがとうございます。